สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง Channel YouTube นะฮะกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับ วันนี้ก๊อฟก็อยู่บนรถนะครับ นี่อยู่บน รถ Ranger Sport นะครับสี่ประตูนะครับ อันนี้ก๊อฟจะขับพาไปส่งนะ ต้องบอกก่อนนะครับ วันนี้ก็ รถคันนี้นะครับ ก็ล้อเดิมยางเดิมนะฮะระยะเวลาที่เราวิ่งไปส่งก็น่าจะเหยียบเหยียบประมาณสักสองร้อยโล นะครับ ก็ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงแหละนะครับ ไม่ไกลมากนะครับ วันนี้รถที่เราขับไปส่งเป็นตัว Ranger Sport เพิ่ม PACKAGE ด้วยนะ นี่นะครับ PACKAGE หกหมื่นนะครับเรียก PACKAGE B เห็นไหม หน้าจงหน้าจอก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวก็ฝากติดตามด้วยนะครับว่า อัตราการบริโภคเนาะในคลิปนี้ส่วนใหญ่ขับรถไปส่งนะครับ ก็เพื่อให้ลูกค้ารู้นะครับว่าหนึ่งเราส่งมอบรถจริงๆ มีส่งทุกเดือนนะครับ เดือนหนึ่งก็แล้วแต่โอกาสนะครับ ว่าจะกี่จังหวัดกี่จังหวัดเนาะแล้วก็ ให้ลูกค้ารู้นะครับว่าเราขับส่งเนี่ยด้วยความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ให้รู้เรื่องของอัตราการบริโภคน้ำมันนะครับ แล้วก็เรื่องของการใช้ ตัวช่วยการขับขี่นะฮะวันนี้เราก็ ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นรถ รุ่นที่กำลังมานะเป็นสปอร์ตเพิ่มแพ็ค ออปชั่นเท่า Wildtrak ครับออปชั่นเท่า Wildtrak นะครับตัวนี้นะดิสเบรกสี่ล้อนะครับ นี่เป็นดิสเบรกสี่ล้อ แล้วดูชุดคอนโซลกลางนะครับ ตรงนี้ก็ เต็มระบบครับเหมือน Wildtrak เลยเห็นไหม เป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับ เกียร์ก็เข้ามาชิดเข่าคนขับแล้วเนาะถ้าเป็นเบรกมือดึงนะตัว standard เกียร์ก็โดนหักออกไปเนาะ อันนี้ก็ เดี๋ยวยังไงก็ ฝากติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับว่า อัตราการบริโภคเท่าไหร่นะครับ แล้วเดี๋ยวเราลองดูถ้ามี โอกาสในการใช้เรื่องของตัวขับขี่แล้วก็จะมาใช้ให้ดูนะครับ วันนี้ก็นี่ฝนตกแน่นอนเลย นะครับ นี่บ่ายสามเองฝนตกแน่ๆนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจในการส่งมอบให้กับด้วยนะครับ อันนี้ผมก็วิ่งนะครับ อยู่บนทางด่วนนะฮะ สูงมากนะ ให้ดูให้ดูอันนี้เปิดระบบอยู่ เปิดเรื่องของเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เรื่องของ Adaptive Cruise Control นะครับกับ Lane Keeping อันนี้แบบดึงนะ อันนี้ผมเปิดแบบดึงนะครับแต่ให้ดูพวงมาลัยดูลมข้างบนนะ ปะ รถมันโยกไปโยกมาอยู่นะ พวงมาลัยมันก็ดึงนะ ให้อยู่ในเลนนะอันนี้ให้จับพวงมาลัยละ ข้อดีนะครับก็ขับเพลินๆ นะครับ ก็มีตัวช่วยนะ ถ้าเกิดอย่างเงี้ยเราขับเพลินๆได้นะ ประคองไว้นะครับเบาๆไม่ต้องไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ ตอนเราใช้เนี่ยรถที่มี Adaptive Cruise Control กับ Lane Keeping เนี่ยนะครับ ตอนเราใช้คู่กันเนี่ยนะฮะมันก็สะดวกสบายเห็นไหม ตอนเราใช้นะครับ เปิดใช้งานเนี่ย อ่าบางทีถ้าเราเปิดใช้งานเนี่ยผมให้ดูก่อนนะ เห็นปะมันเป็นสีขาว
นะครับคืออันเนี้ยระบบทุกระบบเปิดไว้หมดแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ใช้ตอนระบบมันทำงานจริงๆอะนะครับตอนมันทำงานนะ อ่ะ มันจะเป็นสีเขียว เห็นไหมครับ เปิดใช้งานกับตอนมันทำงานเนี่ยมันมันแยกกันนะครับสีขาวคือเปิดใช้แต่มันยังไม่ใช้ตอนมันทำงานมันจะเป็นสีเขียวเห็นไหม แล้วเนี่ยตอนเราขับทางตรงอย่างเงี้ยสบายๆ นะครับบางทีเราก็ เกิดเรียกอะไรนะไม่ต้องเครียดนะครับไม่ต้องแบบโหจับพวงมาลัยเก่งแบบเฮ้ยเราต้องเตรียมพร้อมขับ ทั้งทั้งที่บนทางด่วนเนี่ยที่ที่ที่ผมให้ดูเนี่ยเพราะว่าอะไรมันมีลม นะ มันมีลมมีอะไรนะครับถ้าเรามาขับอยู่เนี่ย เราจะรู้เลยว่ารถมันโยกไปโยกมาบางทีนะครับอันนี้ขนาดใช้ตัวเลนนะ ถ้าปล่อยพวงมาลัยเนี่ยคือรู้เลย รถมันจะเอ็นซ้ายเอ็นขวาเอ็นซ้ายเอ็นขวานะครับ เนี่ยตอนเราขับจริงๆอ่ะเอาแบบปลอดภัยนะ เนี่ยคือเปิดสองระบบนี้นะครับประคองพวงมาลัยไปเบาๆนะครับ สบายเลย เห็นปะมีรถคันข้างหน้า Adaptive ก็ทำงานนะครับระบบรักษาเลนก็ทำงาน นะครับ lane centering นะเพื่อให้รถแบบอยู่ตรงแบบกึ่งกลางเลนก็ทำงานเราใช้ไม่ใช้ก็ได้นะครับ รถเนี่ยนะครับแพ็กเกจตัวนี้จะมีตั้งแต่สปอร์ตนะ แพ็กเกจการช่วยขับขี่อย่างนี้จะมีตั้งแต่อะไรมีตั้งแต่สปอร์ตเนาะสปอร์ตเพิ่มแพ็ค Wildtrak นะครับขับสองเพิ่มแพ็ค Wildtrak Bi-Turbo นะครับขับสอง Wildtrak ขับสี่นะครับ Stormtrak ขับสอง Stormtrak ขับสี่แล้วก็ Everest Sport Pack นะครับ Everest Sport Pack แล้วก็ Everest Titanium นะครับขับสองขับสี่แล้วก็ Everest Wildtrak นะครับเนี่ยรถพวกนี้ที่มีนะมันก็ ให้ความสบายในการขับนะผมเนี่ยขับรถมาต่างจังหวัดเนี่ยผมบอกได้เลยว่าแบบ สบายอะครับขับรถมาส่งลูกค้านะเห็นไหมตอนเราไม่จับพวงมาลัยบ่อยๆเนี่ยมันก็เตือน นะครับแต่การไม่จับเนี่ยไม่ดีนะครับมันก็อันตรายอันนี้ก็ ให้ดูเนาะ นะครับสบายเลยนะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับเป็นหนึ่งตัวเลือกให้ลูกค้าดูแล้วกันนะครับเพราะว่า ระบบพวกนี้นะครับมันมี มันมีมันย่อมดีกว่าอยู่แล้วล่ะนะครับดีกว่าไม่มีแต่ การที่แบบเราซื้อแล้วเราได้ใช้นะครับมันมันมันคุ้มค่ามันตอบโจทย์เพราะราคามัน เพิ่ม หกหมื่น เนาะในตัวสปอร์ตใช่ไหมครับเพิ่ม หกหมื่น อ่ะเราพูดถึงในตัวสปอร์ตแล้วกันเพิ่ม หกหมื่น นะฮะ เนี่ยคือผมแค่ประคองนะบางทีเหมือนแบบไม่ได้ออกแรงอ่ะมันก็จะโชว์ที่หน้าจอเห็นไหมอ่ะตอนเรามีน้ำหนักจับไปที่พวงมาลัยนิดนึงมันก็หาย ผมจะต้องบอกก่อนเพิ่ม หกหมื่น เนี่ย คุ้มไหมคุ้มถ้าคุณได้ใช้เนี่ยนะครับคนโดยเฉพาะที่วิ่งยาวๆหรือแบบชอบเทคโนโลยีเนี่ยคุ้มเห็นปะนี่เร่งแล้วรถคันข้างหน้าหลบปุ๊บความเร็วเร่งแล้ว นะ นะคุ้มแน่นอน นะครับมันอยู่ในราคาตัวรถจะจ่ายแยกก็ได้นะครับจะผ่อนไปกับรถก็ได้นะฮะคุ้ม แต่ถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าเราไม่ใช้สมมุติว่าผมเป็นคนที่ ไม่ชอบ เทคโนโลยีการขับขี่ ไม่ชอบระบบพวกอย่างนี้คือขับแบบ standard มันก็ไม่จำเป็นต้องซื้อนะครับหกหมื่นไม่จำเป็นต้องเสีย เนาะเพราะถ้าเกิดพูดถึงหกหมื่นน่ะ ในมุมถ้าเกิดเราใช้เนี่ยคุ้มมันถูกแต่ถ้าเกิดซื้อแล้วไม่ใช้แน่นอนเลยไม่คุ้มเปลืองหกหมื่นนี่ตีไปแบบ คร่าวๆนะครับผ่อนงวดแล้วประมาณหมื่นสามแล้วผ่อนได้เกือบสี่ห้างวดอ่ะถูกปะแล้วเราจะซื้อทำไมถ้าเกิดเราไม่ใช้อ่ะ นะครับแต่ถ้าเกิดซื้อแล้วเราได้ใช้คุ้มแน่นอนนะครับอันนี้ก็ คลิปนี้มันวิ่งไม่ไกลนะครับแล้วก็ไม่อาจจะไม่ได้แบบ มีระบบอะไรเพราะว่าผมก็ทำให้ ดูแบบตอนขับส่งรถนะครับก็พยายามแทรกระบบนู่นนี่นั่นให้ดูอย่างแบบต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับก็ไล่ดูกันแล้วก็ส่วนที่เป็นแบบคลิปการใช้งานที่เป็นแบบไม่เกี่ยวกับส่งรถเลยนะครับเกี่ยวกับการใช้งานแบบแต่ละจุดแต่ละจุดก็เดี๋ยวจะทยอยอัปเดตให้นะครับอัปเดตให้ว่า รถตัวนี้ใช้งานตรงนี้ใช้งานยังไงมีปัญหาแก้ไขยังไงนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันนะทริปนี้เนาะอันนี้วิ่งมากี่โลแล้วนี่เจ็ดสิบโล นะครับวิ่งมาหนึ่งชั่วโมง ก็เอ่อ สิบสี่จุดหนึ่ง นะครับ สิบสี่จุดหนึ่ง บางคนจะมาบอกว่าโอ้ยก๊อฟขับรถแบบ ขับช้าเฉพาะตอนรีวิวหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่านะครับก็เรียนตามความเป็นจริงนะครับ ผมขับปกติ วิ่งมาส่งรถต่างจังหวัดอย่างเงี้ยครับ ก็มีร้อยนะครับบางครั้งก็ถึงร้อยยี่เนาะแต่ถ้าเกิดแบบขับแบบ ร้อยยี่สิบกว่าอย่างเงี้ยก็มีนะครับมันก็ต้องมีขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในการขับถ้ามันโล่ง นะครับมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วตอนเราวิ่งไกลๆนะครับผมไม่โกหกนะ แต่ถ้าเกิดถามว่าให้ผมมารีวิวรถถ่ายรถลูกค้าแล้วให้ผมขับเร็วๆนะครับผมก็ขับไม่ได้เพราะมันก็มีความเสี่ยงกับเรื่องของทั้งเรื่องของความปลอดภัยรถลูกค้านะครับแล้วก็อันตรายกับ กับ ผู้สัญจรด้วยเนาะตอนเรารีวิวเราก็เอาที่แบบเนี่ยทางโล่งนะครับใช้ระบบแบบง่ายๆเนี่ยเห็นไหมมันไม่มีรถเลยอะนะครับซ้ายขวาเห็นปะ สบายสบายเราเอาปลอดภัยนะครับแล้วเราขับรถส่งลูกค้าเนี่ยอย่างหนึ่งเราต้องบอกก่อนเลยนะครับเราเน้นที่สุดเลยก็เรื่องของความปลอดภัยรถลูกค้านะครับแล้วก็สองเรื่องของเวลานะครับเรื่องเลิกเรื่องอะไรพวกอย่างเงี้ยครับนะ ก็ถ้าน่าสนใจก็ อยู่กับบ้าน ซื้อขายออนไลน์ได้นะครับโอนเงินเข้าบริษัทนะครับเงินจองเนาะตอนมาส่งรถก็ หน้างานนะครับแต่ถ้าเกิดแบบมีบางส่วนจนมันแบบเยอะมากๆจริงๆก็อาจจะขอให้โอนเข้าไปบริษัทบางส่วนก่อนเลยว่าถ้ามันแม่นั่นจริงๆก็หน้างานนะครับก็เจอรถแล้วก็ค่อยจ่ายกันนะครับจะโอนจะเงินสดจะอะไรก็แล้วแต่ลูกค้านะครับเอาที่ท่านสะดวกสมัยนี้ก็ ง่ายมันต้องบอกอย่างนี้แหละง่ายใช่ปะ ไม่ต้องขึ้นโชว์รูมไม่ต้องไปไหนนะครับเราก็มีบริการนะครับเสิร์ฟถึงที่นะ อาหารยังมี Delivery เลยใช่ไหมครับ ซื้อรถก็มีเหมือนกัน Delivery นะครับก็ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะฮะก็เดี๋ยววันนี้เราไปดูต่อนะคลิปนี้นะครับว่าก๊อฟจะวิ่งนะครับไปถึงไหนอะไรยังไงนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
อันนี้ก็ถึงที่หมายเรียบร้อยนะครับสองร้อยหนึ่งกิโล สิบสามจุดสาม เนาะสองชั่วโมงห้าสิบสี่นาทีนะครับก็ ให้ดูนะครับเรื่องของ อัตราการบริโภคน้ำมันนะครับก็ไว้พิจารณาดูนะครับว่า อันนี้รถที่เราเอามาส่งนะฮะ ล้อเดิมยางเดิมนะครับแล้วก็ แต่งแบบหล่อๆเลยนะฮะยังไงก็เดี๋ยวฝากรับชมนะครับคลิปรีวิวคันนี้เต็มๆพรุ่งนี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ